ผมจริงๆไม่ได้รับผิดชอบจากท่านเลขาธิการพรรคแต่ว่าผมเนี่ย มันมันมันเลือกประชาธิปัตย์ แล้วก็ กับเลขาธิการพรรคนี่เป็นเพื่อนกัน และโดยเฉพาะท่านรองหัวหน้าพรรคภาคใต้ก็เป็นเพื่อนดีกัน ก็ คือยังไงผมก็ต้องช่วยประชาธิปัตย์ โดยโดย ทั้งพฤตินัยและนิตินัยผมต้องช่วยประชาธิปัตย์เพราะว่าผมก็เกิดมาจากตรงนี้การเมืองระดับชาติ แต่ว่าเที่ยวนี้ผม ไม่เป็นเชิงการมอบหมายแต่ผม อยากช่วยเหลือ ดูแลประสานงาน สองเขตคือเขตสามและเขตสี่ เขตสามนี่เป็นเขตของ ลูกสาวลงสมัครส่วนเขตสี่นี่คุณการตั้งปอง ซึ่งผมเป็นผู้ อีกหลายๆคนช่วยกันหา เฟ้นหามา และก็ทำโพลแล้วชนะสมบูรณ์ สุดท้ายก็ได้ลงสมัครในนามของประชาธิปัตย์เขตสี่ ส่วน สองเขตอื่นผมไม่ได้รับผิดชอบดูแล นะผมช่วยเหลือสองเขตนี้ เหมือนกับว่าผมเป็นหัวคะแนน ช่วยหาเสียงสองเขตนี้ ครับในฐานะเป็น คนประชาธิปัตย์เก่าครับ
ครับแล้วทั้งสองเขตที่รับผิดชอบนี่หนักใจเขตไหนยังไงบ้าง
ผมมันมันก็ มันก็ไม่เชิงว่าจะหนักใจนะแต่คิดว่ามันก็ต้อง ทำการบ้าน นะเพราะว่าเราต้องยอมรับความจริงว่าเดี๋ยวนี้มัน อย่าว่าพื้นที่อื่นเลยพื้นที่จังหวัดตรังมันก็ไม่เหมือนเดิม สำหรับประชาธิปัตย์ สมัยก่อนเราถือว่าพอลงสมัครปุ๊บก็ได้แล้ว แต่เดี๋ยวนี้มันไม่ใช่ เพราะว่ามันมีปัจจัยอื่นมา ทำให้สถานการณ์การเมืองในจังหวัดตรังนี้เปลี่ยนแปลง นะเปลี่ยนแปลงไป เพราะฉะนั้นต้องทำการบ้านเลยต้องหาเสียงกันหนักพอสมควร
ครับในส่วน
ทั้งสองเขตทั้งสองเขตเขาเขาคงจะไม่ได้มีปัญหาอะไรนะเขตโดยเฉพาะเขตสาม
ครับ
ว่าเราดูผู้สมัครก็ดีคู่แข่ง ก็ดีก็ถือว่าไม่แข็งนะผมว่าทั้งสี่เขตจังหวัดตรังนะเขตสามน่าจะ หาเสียง ได้เบากว่าเพื่อนได้เบากว่าเพื่อน
ครับแล้วในส่วนเขตเลือกตั้งที่สี่ซึ่งการตั้งปองนี่ก็เป็นแค่สมาชิกสภาเทศบาลเนี่ย
ใช่นะ
ก็อาจจะมีฐานเสียงอยู่ในพื้นที่ของเขตเทศบาลอย่างเดียว ทีนี้ในพื้นที่รอบนอกนี่ คุณสมชายวางยุทธวิธียังไงบ้างที่จะ
มันก็ส่วนใหญ่แกนนำเราก็เป็นกำนันผู้ใหญ่บ้าน
ชนะ
เป็นนายกอบตท้องคนท้องถิ่นที่เข้ามาช่วย ก็ถือว่าส่วนใหญ่เนี่ย ผู้นำท้องถิ่น ผู้นำท้องที่ จะเข้ามาช่วยเหลือดูแลประชาธิปัตย์อยู่ ค่อนข้างมากกว่าพรรคอื่น นะ
ครับทีนี้คู่แข่งที่คาดว่าหนักใจในเขตเลือกตั้งที่สี่นี่
คู่แข่งที่ดูจากสูสีหน่อยก็น่าจะเป็น จากภูมิใจไทย จากภูมิใจไทย ซึ่งถือว่าเขาก็น่าจะมีคะแนนเพราะเขาเดินมาก่อนนานแล้ว เดินมาหลายเดือนแล้วนะ
ครับและประเมินเลยเขาก็ยังมีความแข็งที่จะเอาชนะคุณการตั้งปองจากประชาธิปัตย์ได้หรือไม่
ก็ยังมีโอกาสยังมีโอกาสทั้งสองฝ่ายนะทั้งประชาธิปัตย์และก็ผมถือว่าเขตนี้ยังยังสูสีกันอยู่ ครับ
สูสีกันสามพรรคเหรอ
แต่ ทั้งผมว่าน่าจะเป็นแค่ ภูมิใจไทยกับประชาธิปัตย์นะ พรรคอื่นคงจะคงจะยากเพราะว่าไม่ไม่
ครับครับแล้วทีนี้คุณสมชายก็ที่จริงนี่กับคุณเดชอิศ ก็ก็ก็คือหลานเออดิษณีที่
หลานแท้ๆหลานแท้ๆผม
หลานแท้ๆเอง
ฮะ
ตอนตอนนี้เป็นยังไงและความสัมพันธ์ในส่วนนี้
ก็เป็นยังเป็นหลานนะมันมันความเป็นหลานมันหนีไม่หนีไปไหนไม่ได้ใช่ไหมแต่ว่าผมเนี่ยสนับสนุนการตั้งพองเพราะผมเป็นคนหนึ่งในจำนวนหลายคนที่เสนอชื่อคุณการขึ้นมา ผ่านการทำโพล
ทีนี้อยากจะว่าไปที่
ผม อยากเรียนให้ทราบว่าช่วงแรกนี่ผมได้รับมอบจาก คุณครูกิตและคุณระลึกให้ช่วยหาผู้สมัครลงมาช่วยเฟ้นหา ผมก็เป็นคนที่หา หมอตุลาการมักคุ้น นะแต่ว่าช่วงหลังเนี่ยพอการเมืองเข้มข้นมากขึ้นเนี่ย ผมคิดว่าภาระผมหนัก ถ้าไปดูสามเขตไปช่วยสามเขตมันหนัก สองเขตก็ให้ผ่านก่อนก็ถือว่าสุดยอดแล้ว ใช่ไหมทีนี้ไปสามเขตมันหนักเดี๋ยวผมไม่ได้ดูแลจะเกิดปัญหาทีหลัง ผมก็เลยอมอบเขตนี้ให้ทาง คุณครูเกตพี่ระลึกเขาไปดูแล เขาดำเนินการของเขาในเขตหนึ่ง
ครับ
ผมก็เหลือสองเขตคือเขตสามและเขตสี่
ทีนี้เขตเลือกตั้งที่หนึ่งถือว่ามีคู่แข่งที่สำคัญ นะครับทั้งพลังประชารัฐก็ดี ภูมิใจไทยก็ดีหรือว่า ในส่วนของพรรคประชาธิปัตย์เองนี่ถ้าให้คุณสมชายประเมินเป็นยังไงบ้าง
ผมว่าสู้กันสามสี่พรรคนะสู้กันสามสี่พรรคนะ เพราะว่าเขตนั้นเป็นเขตที่เราเสียที่นั่งที่ที่แล้ว นะทีนี้หลายพรรคเนี่ย จ้องกัน นะโดยเฉพาะพลังประชารัฐเขาเดินก่อนนานแล้ว นะคุณกิติพงศ์ผลประยูรเดินก่อนนาน แล้วก็ จะมีคุณหมอ รักเข้ามาอีกคน ภูมิใจไทย แล้วก็อีกคนหนึ่งก็ จะเป็นคนใหม่รองนายกเทศบาลนครตรัง คุณถนอมพงษ์หลีกภัยจะลงในนาม รวมไทยสร้างชาติ ผมมีสี่เบอร์นี้
รับประกาศตัวหรือยังในส่วนของคุณถนอมพงษ์
รู้สึกจะเป็นที่รู้กันนะรู้กันแต่ยังไม่ประกาศเป็นทางการแต่เป็นที่รู้กันว่า คุณถนอมพงษ์ก่อนจากนี้ก็มีอัยการคนหนึ่ง นะแต่ว่า ข่าววงในนี้รู้ว่าน่าจะคงเป็นถนอมพงษ์ ถนอมพงษ์ได้ลงก็น่าจะสี่พรรคนี้ซึ่งตอนนี้ยังมองไม่ออก ผมว่ายังสูสีนะต้องเดินกันพอสมควร
ทีนี้หมายถึงว่าเขตหนึ่งดูแล้วในการแข่งขันค่อนข้างจะ
โอ้ยรุนแรงรุนแรงผมว่าน่าจะสูสีมากนะเขตนี้ก็อยู่ที่ แต่ละเขตผู้สมัครแต่ละเขต มีความขยันมากน้อยแค่ไหน แล้วก็เครือข่ายทีมงาน ทำงานได้ผลมากน้อยแค่ไหน น่าจะเป็นตัวชี้ขาดมากกว่า
ทีนี้ในส่วนเขตเลือกตั้งที่สองที่ตอนนั้นคุณ สมชายไม่สบายใจคุณสาธิตเนี่ย
นะ
ไอ้ที่ประกาศว่าจะมีทีมมีกลุ่ม ไม่เอาสาธิตแต่เอาคุณสาธิต
รวมพลคนไม่เอาสาธิต
อ่าครับเป็นยังไงบ้างในตรงนั้น
ไปจัดสามครั้งนะ ยังเหลือครั้งที่สี่ที่ประกาศจะจัดไม่ได้จัดเนื่องจากว่า เกิดมีการเลือกตั้งซ่อมสจ ในพื้นที่นั้น และก็โควิดเยอะด้วยก็เลยไม่ได้จัด จนปัจจุบันนี้ และก็มาสู่มาสู่ในช่วงของร้อยสิบวัน เลยทำให้ไม่ได้จัด นะแต่ว่าหัวใจยังเหมือนเดิม
ถ้าให้คุณสมชายประเมินนี่ระหว่างคุณสาธิตกับคุณทวีเป็นยังไงบ้างสถานการณ์
ผมว่าสูสีนะสูสีคุณทวี คุณสาธิตก็มีมวลชนอยู่ ชุดเดิม แต่เดี๋ยวนี้คุณทวีจะได้ ผู้นำท้องถิ่นผู้นำท้องที่ มาก ส่วนมากจะไปช่วยคุณทวีทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นนายกอบตกำนันผู้ใหญ่บ้านสมาชิกจะอยู่ทางคุณทวีเยอะ แต่คุณสาธิตก็จะมีมวลชนเดิมเขาอยู่ พอคู่นี้น่าติดตามนะ ถ้าเป็นมวยเนี่ยเป็นคู่มันที่สุด ในจังหวัดตรังเที่ยวนี้
ก็คือหมายถึงว่าเขตหนึ่งเขตสามเออเขตหนึ่งเขตสองเขตสี่จะต้องมันแน่นอน
ใช่ใช่ผมว่าสามเขตนี้น่าจะน่าจะ ยังชี้ชัดไม่ได้ว่าจะเป็นพรรคไหนหรือคนไหน
แล้วแล้วตัวตัวท่านมองภาพการแข่งขันในเอาในจังหวัดตรังก่อนภาพการแข่งขันในจังหวัดตรังรอบนี้เป็นยังไงบ้างแบบโดยภาพรวมเลยมันจะดุเดือดเลือดพล่านแค่ไหนหรือมันต้องใช้ เงินอะไรต่างๆนี้มันจะเข้ามามีบทบาทมากไหม
ผมว่ามันน่าจะมีเป็นเงินเข้ามาเยอะพอสมควรนะ เพราะว่าประชาธิปัตย์ก็ต้องพยายามเตรียมตัวเรื่องนี้ เพราะว่าของเราเนี่ยเขาเรียกว่าการเมืองสุจริต นะทีนี้คำว่าสุจริตต้องเดินให้ถึงเดินให้มาก อธิบายคนเข้าใจแต่ประชาธิปัตย์ก็ได้เปรียบอย่างว่าก็มี ในเขตเลือกตั้งหนึ่งจะมีอยู่อย่างน้อยสองหมื่นคะแนน เป็นฐาน คนอายุ หกสิบปีขึ้นไปเดี๋ยวนี้คนเอาอาวุโสเยอะ ผู้สูงอายุมากคนห้าสิบปีขึ้นไปเนี่ยผมเชื่อว่ายังใส่ประชาธิปัตย์ อันนี้ข้อได้เปรียบ ก็เหมือนกับว่าประชาธิปัตย์เริ่มจากสองหมื่นหนึ่งพันคะแนน แต่คนอื่นเริ่มจาก หนึ่งคะแนน นี่ความได้เปรียบนะเพราะว่าคนเก่าคนแก่ก็ยังตัดไม่ได้ยังมีเยอะแยะ นะแล้วก็บารมีของท่านชวนที่สร้างไว้ ในอดีตก็ยังพอมีอยู่นะไม่ใช่หมายถึงว่า ทุกอย่างมันจะหมดไป
ประสานสร้างคุณกันหมดเลย
โอ้ยผู้นำท้องถิ่นโดยเฉพาะเขตหนึ่งแบ่งแยกกันเหมือนนิ้วมือเลย นะ คนนี้ไปภูมิใจไทยคนนู้นมาพลังประชารัฐ โดยเฉพาะนายกอบตนำยาบ้านแยกกันหมดเลย นะผมว่า เที่ยวนี้มันจะสร้างผลสะเทือน ต่อการเมืองท้องถิ่นอย่างต่างๆนาคนอีกมาก นะเพราะว่าไปกันหมดหลายสายหลาย นั่น ซึ่งไม่เคยมีมาก่อนปกติจะมีสองพรรคแข่งกัน เดี๋ยวนี้แข่งกันสี่ห้าพรรค แล้วแตกสารท่านเซ็นกันไปหมด นี่
แล้วแล้วคิดว่ามันจะเป็นผลดีกับประชาชนหรือไม่อะคะกับความที่มีผู้สมัครเยอะ
อ๋อมันเป็นตัวเลือกสิมันเป็นตัวเลือกมันเป็นตัวเลือกให้โอกาสประชาชนเขาได้เลือกมากขึ้นตัดสินใจมากขึ้นใครชอบแนวไหนชอบทางไหนประชาชนก็มีโอกาสได้เลือกมากขึ้นผมว่าเป็นตัวที่ดี
นโยบายแตกต่าง
เป็นตัวที่ดี
ประชาชนได้ประโยชน์ตรงไหน
ได้ประโยชน์ในการมีโอกาสเลือกมากขึ้น เราเราเราต้องมองด้วยใจเป็นธรรม นะ จริงอยู่เราเคยครองประชาธิปัตย์เคยครองมานานหลายปีแต่วันหนึ่งการเปลี่ยนแปลงมันเกิดขึ้นมันมันก็เป็นเรื่องธรรมดาเป็นเรื่องธรรมดาไม่ต้องไปซีเรียสอะไร
นี่นี่หมายความว่ามันเป็นสัญญาณบ่งแล้วใช่ไหมคะว่าในวันข้างหน้าเนี่ยจังหวัดตรังเนี่ย อาจจะมีตั้งแต่หนึ่งพรรคสองพรรค หรือสามพรรคขึ้นในส่วนของผู้แทนของเรา
มีพรรคอื่นที่ไม่ใช่ประชาธิปัตย์
ก็ก็เป็นไปได้ก็เป็นไปได้ ก็เป็นไปได้เพราะว่า ลึกๆจริงๆประชาธิปัตย์ภายในเราก็ ไม่ค่อยกลมเกลียวกัน ตั้งแต่การเลือกตั้งนายกอบจมาเนี่ยก็ รู้ว่าแตกกันเยอะแยะหมด ทีนี้การที่จะหนุนช่วยซึ่งกันและกันมันไม่มี เขตใครเขตมัน พาตัวเองให้รอดก็ถือว่าบุญแล้ว ในขณะที่หลายฝ่ายนี่มันพยายามรุมกันมา ใช่ไหมแต่ถ้าเราสามัคคีกันไม่แตกกันผมว่า จังหวัดตรังพรรคอื่นยังมากินยาก แล้วก็ ไอ้พวกไอ้ห้อยไอ้โหนเนี่ย ที่คิดแต่ห้อยแต่โหนไปเป็นผู้แทนเนี่ยพอได้แล้วหมดยุคแล้ว ไม่ได้ช่วยอะไรเสริมขึ้นมาเลย เห็นไหมเคยมีตัวอย่าง พอแพ้ก็ วิ่งหนีหายเลย หนีหายไม่เอาแล้วไม่สู้แล้วไม่เอาแล้ว แต่ตอนที่ชนะอยู่แย่งลงนะใครมาไม่ได้ ผมต้องลง พอลงพอแพ้นี่หนีหายเลยไม่รับผิดชอบเลย ทิ้งปัญหาไปข้างหลังที่ต้องมานั่งกัน มันเป็นอย่างนี้ เพราะเราได้มาง่ายเกินไป อดีตได้มาง่ายเกินไปจนทำให้ คนที่เป็น ผู้แทนเนี่ยไม่ค่อยลงพื้นที่ ไม่ค่อยดูแลชาวบ้านเพราะนึกว่าเที่ยวหน้าลงสมัครก็ได้อีก แต่วันนี้มันเปลี่ยนแปลง เออมันเปลี่ยน
ทีนี้ทีนี้อันนี้เราพูดถึงในในภาพรวมของในจังหวัดตรังทีนี้ภาพรวมของระดับประเทศหรือว่าการแข่งขันกันในส่วนในในนามของพรรคเนี่ยนะคะ
ฮะ
ยุคนี้ทุกคนเขาก็มองว่าคำว่าพรรคประชาธิปัตย์เนี่ยก็ค่อนข้างจะตกต่ำลงไปเยอะเหตุผลก็คือว่าผู้หลักผู้ใหญ่ของเราก็แยกย้ายกันไปหมดเลยทีนี้กระแสพรรคตรงนี้มันจะทำให้เราหาเสียงยากขึ้นไหมคะ
ผมว่าที่แยกไปส่วนใหญ่ก็จะ พูดมันไม่ดีนะผมว่าจะ หนึ่ง สอบตก เที่ยวที่แล้วอะ ไม่ผ่านด่านครั้งที่แล้วนี่ถือว่า ไม่ผ่านที่พรรคแล้ว สอง บัญชีรายชื่อ มาอยู่บัญชีรายชื่อย้ายไปสาม ส่วนมากพรรคก็คงรู้ตัวชัดเจนว่าพรรคไม่ส่งแล้ว ก็เลยส่วนใหญ่ไปกัน ส่วนใหญ่ไปกันแต่คนที่ออกจากพรรคไปนะน่าชื่นชมที่สุดเนี่ย ผมว่าสุเทพเทือกสุบรรณนะ ไม่เคยหันหลังกลับมาด่าพรรคแม้แต่ครั้งเดียว คนที่น่านับถือ ผมนั่ง ตอนนี้ผมเป็นสมาชิกพรรคประชาธิปัตย์ผมผมเพียงแต่เป็นผู้สนับสนุน แต่ว่านั่งดูคนที่ออกจากพรรคไป มีหลายคน แต่คนที่น่าชื่นชมคือคุณสุเทพ ออกจากพรรคมานานแล้ว ไม่เคย เคยวิพากษ์วิจารณ์ นี่สุดยอด แต่บางคนออกไม่กี่วันธรรมดาพรรคเละเทะหมดแล้ว <laughs> เละเทะหมดแล้ว
และแล้วคะแนนพรรครอบนี้คิดว่ามันจะถล่มทลายเหมือนเดิมหรือว่า
นะ ส่วนตัวผมนะผมเชื่อว่าพรรค ได้มากกว่าเดิม
คะแนนนะคะคะแนนพรรคนะคะ
ไม่ใช่สส
อ๋อของสว
ของสสในทั่วประเทศ ผมเชื่อได้มากกว่าเดิม ได้มากกว่าห้าสิบสอง ด้วยศักยภาพของ ผู้บริหารพรรคโดยเฉพาะคุณเฉลิมชัย ผมเชื่อว่าได้มากกว่าเดิม เพราะถ้าได้น้อยกว่าเดิม คุณเฉลิมชัยต้องเลิกเล่นการเมืองตลอดชีวิต แถลงไว้แล้ว ซึ่งไม่เคยมีเลขาพรรคคนนะพรรคคนไหนแถลงอย่างนี้ไม่เคยมี
ครับแล้วช่วงคุณสมชายมีความคิดเห็นเรื่องนี้
ท่านชวนบอกด้วยว่าคบไม่ได้ใช่ไหมเห็นมีข่าวออกมาเป็นความคิดท่านชวนนะผมผมผมไม่ขอวิจารณ์วิจารณ์นะเป็นความคิดสั้นแต่ผมว่าการไปไปมามาเป็นเรื่องธรรมดาของการเลือกตั้งทุกครั้งเนี่ยมีโยกไปย้ายมานะแต่จะมีผลประโยชน์หรือไม่เราไม่รู้ เราไม่รู้มีแต่ข่าว นะเหมือนสภาผู้แทนชุดนี้เนี่ยมีแต่ข่าวเรื่องกล้วยเนี่ยเยอะในสภาสมัยผมไม่มีนะ ไม่มี กล้วยแล้วเป็นเรื่องฟังกันปกตินะ ฟังไม่เขินไม่ละอายอะไรกันเลยนะ ข่าวออกมานี่มีกล้วยตั้งหลายหวีในเวลาในภาพข่าวห้าหวีสี่หวีอะไรเป็นเป็นเรื่องปกติกันนะ เออสมัยเราไม่มีเป็นผู้แทนไม่มีเลย เดี๋ยวนี้ถือว่าการเมืองนี่เริ่มแย่ลงมาก ยิ่งแย่ไปข้างหน้า เรายันเป็นการสู้ด้วยเงินกันจริงๆ ที่ตังเราเนี่ยเข้าอยู่ในสถานการณ์ที่ จะต้องพยายาม พยายามรักษาฐานที่มั่นให้ได้มากที่สุด จะเป็นสองสามหรือสี่ผมก็ เที่ยวนี้บอกลงไม่มั่นใจ เพราะมันมัน
ก็คือออกได้ทุกหน้าเลย
ออกได้ทุกหน้า ได้ทุกหน้า
อืม แกชวนมานั่งกินกาแฟแล้ว
ใส่ที่คาดผมและมัดผมด้านหน้าด้วยยางรัดผมเส้นเล็ก
อาจทำตัวไม่ดีขี้โมโหชอบ
อืมอืม อืม